สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้ก็วันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ ที่พักชื่อ Nice in Cobourg ค่ะ เรากำลังมุ่งหน้าไปทาง Toronto นะคะ และก็เราหวังว่าวันนี้จะไม่เจอฝนนะจ๊ะ คืนนี้เราจะไปค้างกันที่ Niagara Falls ค่ะ วันนี้วันที่ 9 แล้ว เป็นการขับรถวันที่ 10 ของนางแล้วค่ะ
11 1 2 3 4 5 7 9 โอ้โห อึดแท้ เมืองไทยไม่เคยขับต่อเนื่อง10 วันขนาดนี้เลย
วันนี้วันที่ 9 แต่ก็เป็นวันขับรถวันที่ 10 พอเราเริ่มสตาร์ทมาตั้งแต่เช้ามืดวันที่
31
31
หัวรถหันไปทางนู้นซะงั้น
เคยเห็นไหมเนี่ย
อย่าหลุด
อย่าหลุด
อย่าหลุดมาละมือ
<laughs> เออใช่
มันเกี่ยวอยู่กับตู้เทรลเลอร์
อย่าหลุดมาหาข้าพเจ้านะ เออ บังไว้ บังไว้
ยอดค่าเช่ารถ990เหรียญตอนแรกต้องคืนที่ควิเบก แต่เราเปลี่ยนกลับมาคืนที่เดิม แล้วเราก็จ่ายเพิ่มแค่ เท่าไหร่80เหรียญ เราก็ได้วันเพิ่มมาอีก4วัน แล้วก็ได้เดินทางกลับเที่ยวด้วย
เนาะ
เที่ยวจากควิเบก กลับมา Toronto แต่เรากลับคนละฝั่งนะเพราะตอนไปเราไปข้างบน เลาะไปเรื่อยแต่ตอนกลับเรากลับตอนล่างของแต่ละเมือง ต้อง ให้พี่ไปก่อนแล้วกัน
ถูกทรานส์ฟอร์เมอร์
น้องไม่รีบ
<laughs> มาประกบ
แม่จ้า
เห็นไหมดูอากาศเปลี่ยนเลยครับ มืดเลยตอนบังเรา
หรือว่ารอบหน้าจะมาประมาณเมื่อไหร่โหดูต้นไม้ มันก็สวยคนละแบบนะแบบ แห้งๆนี่ก็สวยมันก็ ติด
เข้าใจ วันนี้จะแวะเที่ยวสวน ก่อนเข้า Toronto นิดหนึ่ง ไม่รู้สวนชื่ออะไร ลืมแล้ว นี่ ยังมีอยู่บนลำต้นอยู่
จอดรถตรงไหน
เออ หาที่จอดเนี่ยถึงแล้ว
In 400 meters, turn right at Rouge Hills Drive.
กระรอกข้ามถนนกระรอกข้ามถนน
Turn right โอ้ยใจหายเลย
พ้นไหมดูในกระจกดิพ้นนะ
พ้นพ้นไม่โดนไม่โดน
เออ
โอ้โห
นึกว่าวิ่งข้ามแล้วเนี่ยอย่านะข้าม ถนน
Turn right at Rouge Hills Drive, then your destination will be on the right.
อ๋อมีที่ให้จอด สุดเอว มีที่ให้จอด โอเค
เขียน no park นี่คืออะไรวะ
Your destination is on the right.
มีเทรลให้เดิน สวนนี้ชื่อ Root National Urban Park
10ประมาณ10 นาที
โอเค
แต่มันน่าจะเป็น trail เดินรอบ นี่แหละมั้ง
ใช่ สวยข้างหน้าสวย มีฝนลงเม็ดยิบยิบค่ะ ขับรถมาจากที่พัก จนมาถึงสวนนี้ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ระยะทางก็ ประมาณ 80 กิโลค่ะ วันนี้ 5 องศา ก็ยังชั่วหน่อย เสียดายอากาศขมุกขมัวไปนิด แต่ก็ดีนะที่ไม่มีฝน
ใจกำลังจะหันไปบอกว่าอย่าเดินบนไม้อัดนี่ลื่นเนี่ยแผ่นไม้อัดเนี่ย
ใช่ใช่รู้สึกอยู่เหมือนกันพี่เลยลงมาเดินข้างล่าง
อืม
มันเป็นตะไคร่ เนี่ยมันจะเป็น แผ่นไม้อัดกับเป็นกระดานขวางอย่างนี้เดินกระดานขวางดีกว่า ที่นี่ก็เป็นปาร์ค เอาไว้พักผ่อนเนาะ หน้าร้อนนี่คงสวยมากเลย ถ้าจะมาดูใบไม้น่าจะต้องมาเร็วอีกนิดนึง เสียงเหมือนเครื่องบินเลย เดินมาเราเดินมาข้างล่างที่แท้รถไฟมันอยู่ข้างบน สวยงาม สวนนี้อยู่ห่าง Toronto แค่ประมาณ 35 กิโลเอง
นี่ถ้าหน้า summer เขาดูสิที่จอดรถเพียบเลย สะพานข้ามไปฝั่งโน้นแสดงว่าตรงนี้คือข้ามแม่น้ำ
ถ้าไม่ผิดน่าจะชื่อ Rock River นะ
ขวานั่นคือเมื่อกี้ที่รถไฟวิ่งผ่านไป อันนี้คนข้าม สวยจ้า Amazing อ้าว
ถ้าอยู่ Toronto นี่สบายเลยนั่งรถไฟมา
สวยมากเลย มีห่าน เอ้ย เดี๋ยวก่อนหงส์ ใบไม้ไปแต่ห่านรอเรา นี่ได้
Rock National Urban Park Rock National Urban Park จริงๆ ตอน Summer Time มันจะเขียวๆ มันจะเขียวไปหมดอะนะ สะพานที่เราเดินผ่านมา แต่มันเป็นช่วง ปลาย winter เอ้ยปลายนี่มันก็เลย ฝั่งนู้นเป็นอเมริกา
แต่จะเริ่มเย็นเท้า สวยอ่ะ โอ้ธรรมชาติจริงๆอ่ะ นี่เป็น National Park
สามีห้องน้ำแต่เสียใจด้วยนะเขาปิดหมดเลยดูดิ นี่เหมือนทะเลเลยอะ แต่เป็น Ontario Lake ที่เบื้องหลังไอ้ปุ๋มอะจะเป็น Niagara Falls แล้วก็นู่นฝั่งนู้นก็เป็นอเมริกา ห้องน้ำปิดหมดเลย นี่คือปัญหามาเที่ยวที่ไม่ใช่ฤดูที่เขาเที่ยวกัน
เดินทางต่อค่ะ แต่ขอหาห้องน้ำเข้ากันก่อน เจอปั๊มเอสโซละ
ยังไงวะ แค่ไป
มีที่จอดนู่นอยู่ข้างๆ
ปั๊มนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อน
มาเติมนะคะ
ถ้าสามารถเข้าห้องน้ำได้เราก็จะอุดหนุนน้ำมัน
ไม่หมดก็ถอยหลัง
วิ่งตัดถนนอยู่นั่นนะ
ปั๊มน้ำมันที่ Canada ส่วนใหญ่ชอบเขียนว่า No Public Toilet
ขับรถที่นี่ต้องระวังกระรอกนี่ไงถึงแล้ว แถวไหนวะเมื่อกี้เราผ่านมาทางไหน
เราต้องไปทางไหนวะ เราต้องไปตรง ตรงได้ใช่ไหม
ได้
ตรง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 
ที่มายังไงวะจำไม่ได้
ตรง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 
นี่ไงอยู่นี่
ใช่ไงอันนี้เราต้องเข้าตรงนี้
เข้าขวา ระวังเด็ก
เด็กน้อยเอ้ย
อย่านะอย่านะ
กูขับไม่เก่งนะมึง
แต่ถ้าอยู่เมืองไทยอ่ะ
เรากำลังมาหาห้องน้ำเข้าตาม
จอดแถวนี้
ร้านค้า
นี่ตรงนี้ กินตั้งนานยังไม่ยุบไปถึงครึ่งขวดนะ
ขวดนี้ถูกมากบ้านเราขวด400-500นะ apple vinegar เนี่ย
ลูกอะไร วอลนัท อันนั้นชีสอะไรชีสนัท
อันนี้เก่ารัดไง อันนี้วอลนัท ไปนี้ ที่กระรอกมันชอบ เนี่ยที่กระรอกมันชอบอ่ะ อมกับตำ
กำลัง รับประทานอาหารเที่ยง อาหารทำกันมาจากที่พัก ผมกินขนมปังแซนด์วิชเก็บ
โคโรนา
ของเราไก่ มีไข่ คนละ2 ฟองวันนี้
ยังไม่เลิกกันเหรอวะ นึกว่าตีกอล์ฟก็ปิดกันหมดแล้ว มัน9 องศา
ก็ยังโออยู่นี่องศาเขาได้ไง
โหเขาเก็บยังไงเนาะ
ไง
เก็บใบไม้เลี่ยมเลยอะ สนามกอล์ฟ
เขามีเครื่องโถรถวิ่งปืดเดียว
ร่วงขนาดนี้ยังเก็บหมดเลี่ยมเลย
กด
เจ๊นี่มันเข้าในเมืองแล้วเนี่ย
ดัง ไปสิ
เพราะว่ามันรถแทรมแล้วน่ะ
เออ อ้าวแล้ว
เจ๊เสี่ยวในเมืองนะชนรถไปข้างหน้ากูชนรถไฟนี่เนี่ย มีฮาละมึง แค่รถก็เก่งจะแย่ละ
นี่มามั่วอยู่
ต้องมี
มามั่วอยู่กับแทรม
ระวังรถไฟเข้าไปอีก
ได้หลาย รสชาติแล้วความหลัง
วันแรกมาลงมาถึง Toronto มาลง
เออนี่เห็นเสาแล้วเว้ยเห็นไอ้นั่นแหละ
Toronto ทาวเวอร์
เออ
ตอนที่มาลงอ่ะนั่งขึ้น tram ครั้งแรกเลยอ่ะ
เออ
เจอคนบ้าคุยคนเดียวแล้วก็ดังลั่นสนั่นตู้ tram เลยนะว้าวเอานึกในใจเอาไงดีว่ากูลงดีกว่าเว้ย แต่ว่าในตู้เดียวกันนะมันมีฝรั่งนั่งอีก3-4 คนเขาก็นั่งเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเว้ย
เขาคงเจอประจำ
เออหนูก็เลยแบบเอาไว้ไอ้พวกนี้มันนั่งได้กูก็นั่งได้ ก็เลยนั่งไว้นั่นแหละจนหนูลงอ่ะ มันก็ยังไม่ลงอ่ะเออ
109
มึงอย่าไป
ให้ผมหาเพื่อน
เอออยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ขั้นไว้ระหว่าง รถกับ รถเราก็แทม มารอบนี้เรามามีรถใช้เองนะเว้ยไม่กระโดดขึ้นกระโดดลง
โอ้
บน
แล้วบางทีบางสถานีมันจอดเหมือนตรงกลาง มันจอดเลนนี้ใช่ป่ะ
อยู่ใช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 ่
แล้วก็ต้องเออ
ใช่ใช่ ปรากฏว่าเขาถึงที่เลี้ยวจริงๆ
ทิ้งกูเลย
เขาเลี้ยวเข้าแล้วก็ต้องไปแล้ว
แล้ว เราไฟอะไรวะเนี่ยเจ๊
ไฟแดง
เราไฟแดง เราต้องไปอันนู้น
นู่น
ตามรถบัสสีอันนี้ไป
ใช่
แล้วรถโห
ไปไฟเขียวแล้ว ไป
หมอกหมอกไม่มีไม่มี
In 400 meters, turn left onto Lower Coxwell Avenue.
ชีพ
300 เมตรเราเลี้ยวซ้าย
แล้วก็เลี้ยวซ้าย เสียดายจังเลยเจ๊ดูพวกผมเลนมานอน
เออว่ะโอ้โหจริง
บรรยากาศกูยับเลย
สวนอะไรเหมือนกันนะเนี่ยหญ้าขึ้นเต็มเลยอย่าว่าแต่เมืองไทยนะ Canada ก็ไม่ ตั้งเสาไว้จนหญ้าขึ้นยอดเสานะ เสาอะไรนะ สูงใหญ่
ไม่ใช่ใบไม้
ใบเมเปิลนี่ มีลูกแดงๆเต็มบรรยากาศเหมือนกรุงเทพไปยัง
เออ นี่มันกรุงเทพชัดๆเลยอ่ะโอ้โห สกปรกถนนก็
คลื่นเป็นคลื่นหยุบหยับหยุบหยับเนี่ย
เออ ข้างซ้ายนี่เละเทะเลย
ไปตามทางตัวเองอยู่เลนกลางก็ดีไว้ดีที่สุด
ชวน
ไปตามเพื่อนไป เหมือนแถวไหนดีเหมือนแถวดาวคะนอง
บางพีเออบางนาดาวคะนองนะใต้เนี่ย บางนาดาวคะนอง นั่งไปกับ
เดี๋ยวให้ดูนี่อารมณ์พระรามเก้า นี่มาแล้วคุณจะขึ้นทาง ไฮเวย์คุณก็เบี่ยงไป ตามเขานั่นน่ะเห็นไหมเห็นปิกอัพสีขาววิ่งไหม แน่ คนก็รอไปก่อนนี่ไง
อืม มีเลนเดียวนี่ไง
เราไม่ตรงอ่ะเรานี่เห็นไหมเราก็ขึ้นนี่ว้าว
ว่า ต้องมาเส้นนี้
ว้าว
โอ้แม่เจ้า
In 500 meters, merge onto Gardiner Expressway West.
เลี้ยวซ้ายเหรอ
เปล่าขึ้นไปนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวเข้าเลนเขาอะแหละ
อ๋อก็เข้าเลนมัน
โอ้เป็นไงจ้าโผล่มาจากใต้สะพานเจอแต่
โอ้
ตึกสูงเด่นเป็นสง่า
นี่มันกรุงเทพชัด
เสียใจที่นี่ Toronto นะ
Continue for 53 kilometers.
ไปเล
53
ย
โอ้ my god ยาว
ยาวไป นี่พ้นจาก
ยาวไป
แต่ รถค่อนข้างหนาแน่นนะ มีอยู่ช่วงนี้สีแดงนี่รถติด
อืม เดี๋ยวลอยพ้นแถวๆนี้นะ อือหือ
ไหนว่าไม่เข้ามาไง Toronto น่ะ
ตาย
พอเอิญมันต้องใช้เส้นเนี่ย
ขึ้นมาอะไรวะเนี่ย เออถ้า หนูก็คิดว่าเส้นนี้มันไม่เท่าไหร่หนูถึงว่าเออมาวิ่งเส้นล่างล้อล้อล้อไปดีกว่าอะไรเงี้ย โห แต่จริงๆมันมีเส้นข้างบนก็คงจะแบบฉิวเลยอะไรเงี้ย แม่เจ้า อุตส่าห์แบบว่า
Head southwest.
อยู่ขวามือนี่เอง
Continue for 53 kilometers.
โตรอนโตทาวเวอร์
รถติดรถติด
แล้วไอ้โรเจอร์เนี่ยโรเจอร์
เออเดินเส้นเนี้ย
นี่ไงเพราะเราวันถ่ายรูปไอ้
ที่ว่า เลย
เบื่อเลยเนี่ยไอ้ tower เนี่ยไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินเหรอ
ไปนั่งดูพระอาทิตย์ตก
ตกหิมะไม่ใช่ตกดิน
ไปนั่งดูไอ้นี่นั่งดูวิวเมืองไง วิวเมืองตอนคืน
ที่ไปตอนนั้น summer
พอดูเสร็จปุ๊บโหขาเดินกลับนี่คือแบบไม่มีคนเลยหลอนมากแล้วมันมืดมากเพราะว่าไฟเฟยอะไรเขาปิดหมดแล้วไง
เออ summer เอ้ยไม่ใช่หน้าหนาวอ่ะเออ
ไม่ ทุกอย่างมันปิดหมดเลย อาคารนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย เดินแบบจำหวดจำหวดกลับมาเลยนะปับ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 
เรือเที่ยวสุดท้ายด้วยป่ะ
แล้วแบบ แล้วมาทันเรือเหมือน5 นาที10 นาทีอะ
เออ
ที่บอกโอ้แม่เจ้า
ดีนะมาไม่ใช่เวลาเร่งด่วน
นี่แค่บ่าย 2เลยนะเนี่ย
กรุงเทพไม่มีนะจ๊ะไฟแดง 3-4 ชั้นนะ3
คืออะไรอะ
แถวด้วย
รถไฟ ไฟแดงของรถไฟ
อ๋อไฟแดงเลย
โอ้ Toronto เฟดเด็กโอ้มีโฆษณา
โฆษณาตามไหลทาง คุณก็มาพยายามทำความสะอาดของคุณไว้แล้วกัน โฆษณาคุณอยู่แน่นอน
โตรอนโต
ยาเวียน
ชื่อเมืองชื่อเมือง ก็สมควรแล้วสัญลักษณ์เมือง Toronto เขาเอาเหมือนรูปตึก เป็นสัญลักษณ์เมือง
รถไฟใบไม้สีแดงแย่
โหดูขาเข้า โอ้ แม่เจ้า
สวยมากเลยใน Toronto ตอนนี้ถ้ามาเดิน park นี่ก็ยังโอเคอยู่นะเสียใจด้วยนะไม่มีใครจองที่พักในเมือง Toronto เลยรอบนี้ เข็ดขยาดกันหมดแต่หารู้ไหมว่าใบไม้ยังสวยอากาศมันหนาวไม่มีโอกาสได้เปิด
โอ้
ซันรูฟ กันเลยวันนี้เปิดซะหน่อยฟ้าสวย จะเอาอากาศไหมจ๊ะ ไม่เอาหนาว แต่วันนี้10 องศาน่าจะได้ เดี๋ยวไปถึงแถวสวน Niagara ก่อนแล้วจะเปิดซันรูฟวิ่งอากาศดีแถวนี้มลภาวะเยอะ มลพิษเยอะ ไม่เป็นไรบอกว่ามินิสุก้านี่ก็เป็นแหล่งดูใบไม้
มันมีสวนใหญ่
โอ้ยกว่าจะหลุดออกมาจากตัว Toronto อย่าได้หลงเข้าไปเลย
โอ้โห เล่นเป็นชั่วโมงเลย
ขณะนี้เรากำลังข้ามทะเลสาบออนทาริโอกันอยู่ค่ะ
ถนนเส้นนี้ชื่อ Queen Elizabeth Way เขาใช้ตัวย่อว่า QEW ตอนแรกเราก็ทำไมไม่มีหมายเลขถนนวะ เป็น QW เอ้ย QEW ที่แท้ย่อมานี่เอง เดี๋ยวเราจะถึงกันแล้ว
Niagara Street
มาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรก็ไม่รู้ Niagara Falls
อืม
ไอ้อะไรนะไนแองการ่าอะไรนะ on the Lake
Niagara on the Lake
ที่คราวที่แล้วเราไม่ได้ไปกัน
ไป ตรง
Google ไม่พูดอะไรก็ ตรงไปก่อนเพราะเราไปที่พัก
เข้าได้พอดี3 โมงครึ่ง
อากาศดีดี เลี้ยวขวาเข้าตาขวาเข้าไปเลย มีที่จอดเยอะแยะตะแปะ เย้
โอ้ไม่คิดว่ามันจะมาอยู่ตรงนี้นะเนี่ย
เช็คอิน3 โมง เร็วหน่อย เช็คเอาท์ 11 โมง เป็นธรรมเนียมเช็คอินแล้วต้องสำรวจก่อนมืด
พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน มาเมื่อไหร่ก็ตื่นเต้นทุกที
ครั้งที่สองแล้วไม่มีหิมะไม่มีน้ำแข็ง
มีละอองน้ำ ไม่อยากมาเจอตอนที่น้ำตกมันเป็นน้ำแข็ง แต่
มันจะเป็นยังไงไม่เข้าใจ
มันเป็นน้ำแข็งเดี๋ยว
น้ำแข็งโคกว่าข้างหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่น้ำแข็งมันตกมาค้างอ่ะ
ค้างอย่างนั้นเลยเหรอ
ทุกอย่างเป็นน้ำแข็งแต่มันไม่เกิดขึ้นทุกปีนะ
เพราะว่าตอนที่หนูมาช่วงกลางมกรามันก็ไม่แข็งนะ
ใช่ก็เขาบอก นี่ถ้ามีเจ้าหน้าที่มานะเขาก็ต้องเรียกให้ลงมานะ
เออไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้อง ขึ้นไปขนาดนั้น
ใช่เพราะเขาห้ามปีน
มันไส้น้ำปีนมันก็จะอยากให้มันปริ้นลงไป อยากให้มันหัวทิ่มลงไปอ่ะ อยากให้มัน feel แบบหงายท้องไป
เนี่ยดูมันน่ากลัวไหมล่ะเนี่ยถ้าหงายท้องลงไปก็เด้งดึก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  สามแง่งสี่แง่งเนี่ย
มันไม่ถึงน้ำหรอกตายก่อน
เนี่ยปุ่มแล้วก็เสร็จแล้วนะเราก็จะได้สิทธิ์เดินเข้าไปใต้น้ำตกตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยลอดไปเข้าไป
เออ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 
มันมีห้อง ว่าโอ้โหละอองน้ำมันเข้ามา
เหมือนฝนตกตลอดอะ
<laughs> ใช่แต่วันนี้ดีนะไม่ค่อยนั่นน่ะ เนี่ยได้อันนี้แล้วก็ได้อันนู้นอีกอันเห็นป่ะ
แล้วก็ล่องเรือลงไป
นู้นน่ะเห็นป่ะ
เออ
นู้นอีกชะง่อนหนึ่ง ไม่เราต้องขึ้นมาจากเรือแล้วเราก็จะมาเข้าต่อ
แล้วก็มาได้ ก็เหมือนตั๋วรวม
ใช่รวม
แล้ว
ใช่รวมอยู่ มาเมื่อ10 ปีก็ไหลแรงขนาดเนี้ย มาเมื่อปีที่แล้วก็ไหลแรงแบบเนี้ยโอ้ยเอาน้ำที่ไหนมาตกเยอะแยะ ปีที่แล้วมามีแต่หิมะแต่น้ำก็ยังไหล ไง
ครั้งที่สองแล้วค่ะ ไม่มีหิมะไม่มีน้ำแข็ง
สว ย
ชอบมากเลย
ไปมืดแล้ว เดี๋ยวไปเดินเล่น ใน ตัวเมืองเล็กน้อย
ร้านมือสอง
ร้านมือสองใน Canada เจอกระเป๋า
วาลูเวนเลต
โอ้ลูกเลยเจอกระเป๋าสะพายโค้ดจ้า นี่ โค้ด tag ยังอยู่
เออ
tag นี่
เอาไปเอา ไป
tag ปิ๊งเลย
เออ
ใบไม่ถึง500จ้า คิดเป็นเงินไทยแล้ว400กว่าบาทค่ะ
เออ
My God ดูสภาพ นี่ เจ๋สุดยอดอันเนี้ย
อืม
แม่งเอ้ยหาได้ที่ไหน
ไอ้ปุ๋มชวนไปร้านมือสอง ได้ ปุ๋มได้กระเป๋าโค้ทมาค่ะ
ส่วนลดด้วย
มีส่วนลด 30% ด้วย สวยไหม วันนี้นอนไม่หลับเลย ไม่หิวด้วย ส่วนข้าพเจ้าก็ได้เป้ใส่ของมาใบหนึ่ง
มีลูกน้อยหอยสังสองใบ
<laughs> ได้ส่วนลดเหมือนกันเพื่อนปุ๋มมีบัตรสมาชิก คืนนี้นอนหลับฝันดีและได้ของถูกใจกันทั้งสองคน ราตรีสวัสดิ์ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามชม